อืม ได้ข่าวว่าวันนี้ก็มีลูกแก้วใหม่เข้ามาอีกแล้วงั้นเหรอ แล้วใครมันจะไปหาเงินมาเติมทันกันล่ะเนี่ย เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยก็เพิ่งจะมีกาชา skin เอส เอส ของย่าไปเองนะ แล้วก็กาชาตัวละครใหม่อย่างผมด้วยครับ แต่เองเป็นใครเนี่ย อ้าว ก็ตัวที่พี่เด๋อเปิดไปเกือบล้างตู้ยังไงล่ะฮะ อ๋อ <laughs> โอเค ย่าเริ่มจำได้ละ
แล้วไหนจะ skin ทองของเรจิโนจอชอย่างเราอีก แล้วจริงๆเนี่ยอาเดอมังซื้อ skin ว่ามานางเลี้ยวนะ แต่มังไม่ลงรีวิวสักทีไง เพราะเอาไปลงเล่นแต่ละทีดงตีเมียงหมูเมียงหมา
แล้วในเดือนนี้เนี่ยก็ยังจะมี skin ลูกแก้วใหม่เข้าอีก น้ำหน้าอย่างสตาเด๋อน่าจะไปหาเติมไหวเหรอ
ถ้าเป็นเรื่องนั้นล่ะก็ไม่มีปัญหาค่ะทุกคน อืมทุกคนกำลังคิดเหมือนที่เรจิโนคิดใช่ไหมคะ
ผมว่าใช่แน่ๆเลยฮะ
การที่พี่เด๋อมีตาเหลือมาเติม skin ในเดือนนี้เนี่ยก็เพราะว่าพี่เด๋อเติมเงินผ่า Clever Pay
โอ๊ยถ้าจะโฆษณาเนี่ยก็พูดให้มันชัดๆหน่อยสิ
ช่วงสตาเด๋อแนะนำร้านเติมเกมพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสนคน ว้ายเมย์ไม่น่าเชื่อ คลิกเลยตอนนี้ที่ cleverpaygame ดอท คอม เติมเกม Identity V เพียงใช้แค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น พร้อมกับคุ้ม สาม ต่อนั่นก็คือส่วนลดจัดเต็ม ได้รับ Clever Coin ทุกๆ ยอด หนึ่งร้อย บาท และสามารถนำโค้ด stardewtoon ไปใช้ตอนชำระเงินก็ได้ส่วนลดเพิ่มอีกต่างหาก
เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้องที่ Clever Pay เท่านั้น
โอ้ยไม่น่าเชื่ออย่างนี้ต้องเติมแล้วกี้ อย่าลืมมาเติมแล้วก็ใช้โค้ดของเด๋อกันเยอะๆนะคะ
ฮัลโหล สวัสดีชาวอาณาจักรชนิดทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Identity V แล้วในวันนี้นะคะ เตรียมจอบเตรียมเคียวของทุกคนไว้ให้พร้อม เพราะว่าเราจะมาทำนาเกลือเดอะซีรีส์ลูกแก้วซีซั่นที่ สามสิบ แก่นความทรงจำที่สาม
สามจะเยอะไปไหนแม่
แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นด้านขวาบนนี่นะคะ ตอนนี้สตาร์เดอเหลือกระดุมแค่ สามพันเก้าร้อย เท่านั้นเองทุกคน ซึ่งถ้าหวังจะเปิดหา skin ทั้งหมดในลูกแก้วนี้เนี่ยยังไงก็ไม่พอนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคิวขอแวะไปเติมตังผ่านร้านพ่อมด Clever Pay ก่อนแล้วกันนะทุกคนอ่ะไหนๆคิวก็จะไปเติมแล้วเนี่ยเดี๋ยวคิวจะมาสอนวิธีการเติมเงินผ่านเว็บ Clever Pay นะคะ เมื่อเราเข้ามาในเว็บ ดับเบิลยู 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 ดอท เคลเวอร์เพย์เกม ดอท คอม เนี่ยหน้าตาเว็บก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ แล้วร้านนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีแต่ Identity นะคะทุกคนเกมอื่นก็มีอ๋ออันนี้คิวลืมบอกไปเลยอะสำหรับสายแชทนะคะ อยากให้แอดมินบริการเติมให้ก็ inbox ไปที่หน้าเพจ Clever Pay หรือว่าแอดไลน์ Clever Pay ไปได้นะ เขามีบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะแก
ไม่หลับไม่นอนกันหน่อยเหรอ
อะแต่ว่าวันนี้เรามาเติมเกม ไอเดน เนาะเพราะฉะนั้นก็เลือกเกม ไอเดน มาเลย แล้วหลังจากเลือกเกมแล้วเนี่ยเราก็กรอก ยู ไอ ดี ของเราเข้าไปนะคะ ซึ่งเราสามารถ Copy มาจากหน้าโปรไฟล์ในเกมของเราได้เลยอ่ะกรอก ยู ไอ ดี ที่เรา Copy มาแล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์เป็นเซิร์ฟเวอร์เอเชียนะคะ เพราะเราเล่นเอเชียเนาะ แล้วก็เลือกแพ็คที่เราต้องการจะเติมนะคะ เสร็จแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลย จะเทียบกันได้เลยนะคะว่าราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน แล้วยิ่งเติมมากกว่า หนึ่งร้อย บาทขึ้นไปเนี่ยยิ่งคุ้มนะคะ เพราะว่าเราจะได้ Clever Coin เนี่ยเอาไว้เป็นส่วนลดอีกในอนาคต แล้วยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ถ้ากรอกโค้ดส่วนลด stardewtoon ทุกคนเนี่ยจะได้รับส่วนลดเพิ่มขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นใครที่ตามไปตามร้านนี้เนี่ยก็อย่าลืมใช้โค้ดสตาเดอร์กันเยอะๆนะ
เชื่อเถอะว่าร้านนี้เด๋อเติมจริงไม่งั้น Clever Coin ไม่เยอะขนาดนี้หรอก
นี่ขนาดคิวใช้ coin แลกส่วนลดไปเยอะแล้วนะเนี่ยอะค่ะหลังจากใช้โค้ดส่วนลดสตาเดอร์ไปแล้วเราก็มาจ่ายเงินกันเลยดีกว่าอ่ะเดี๋ยวตรงนี้คิวขอใช้เวลาในการสแกนจ่ายสักครู่ ให้ทุกคนสังเกตเวลาที่กำลังจับอยู่ตรงนี้นะคะ อ่ะนี่ไม่ถึงหนึ่งนาทีระบบเขาก็ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปที่เหลือเนี่ยก็รอแค่เงินเข้านะ ส่วนระยะเวลาเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งถึงสาม นาทีนะคะ นี้เงินเข้าแล้วเรียบร้อย ถือว่าเร็วสะดวกแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลย และที่สำคัญปลอดภัยด้วย เพราะพ่อมด Clever Pay เนี่ยเป็นผู้ให้บริการผ่านระบบที่ทางตัวเกมกำหนด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการขอ ไอ ดี Pass หรือว่าข้อมูลส่วนตัวใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าจะเติมเกมต้องเติมที่พ่อมด Clever Pay เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้องที่ Clever Pay เท่านั้น
A few minutes later.
มาค่ะทุกคนพร้อมกว่านี้ไม่มีอีกแล้วอะแต่ว่าเรามีพวกลูกแก้วเศษอยู่อะทุกคน เออเนี่ยไอ้ลูกแก้วแก่นความทรงจำซีซั่นใดๆเหมียวกรุบเนี่ยซีซั่นเก่าโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดไอ้พวกนี้ให้หมดก่อนแล้วกันนะคะอ่ะไปโอ้โหการเปิดเอาเรื่องเอาชัยของคิวแม่งไงเกลือทั้งนั้นเลย นกฮัมมิ่งเบิร์ด ก็ถือซะว่ามาหาเกลือไปซื้อ skin ทองที่เรายังไม่ได้ซื้อแล้วกันนะอ่าอันนี้เกลือไปแล้วอันนี้จริงๆคิวมีหมดแล้วอะแต่ว่าเปิดเอาเศษไปหาเกลือนะคะทุกคนอ่ะเปิดแม่งเลยแล้วกันเอา อย่าบอกนะอย่าบอกอ่าอย่างน้อยก็เป็นบิชอปถ้ามึงออกไนซีสามให้กูอีกนะอุ้ยกูจะแจ้งสคบอ่ะเก็บมาก่อนแล้วกันอ่าได้เกลือฟรีอีกหนึ่งพันนะคะเอาละไหนดูซิว่าลูกแก้วอันนี้คิวเหลือเหลือแต้มไหมเฮ้ยคิวเหลือแต้มอยู่แลกรางวัลได้สวย ทุกคน เรามีแต้มฟรีอ่ะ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 ขอหน่อยละกัน อ่ะอ่ะแก่นนี้ใช่ไหมวะลูกแก้วซีซั่นที่สามสิบแก่นความทรงจำที่สาม สามแน่นะวิกูเช็คแป๊บ โอเคไปเช็คมาแล้วถูกค่ะเพราะฉะนั้นแลกเลย แลกเลยโอ้การแลกเปลี่ยนการแลกเปลี่ยนที่ที่ ที่ที่ โอ้โหชีพจร เกมมันกำลังจะบอกว่าชีพจรของมึงใกล้จะดับแล้วนะคะตอนนี้ถ้ามึงยังฝืนเกลืออีกต่อไปเองจะโดนแดงระเบียบมาควบคุมไม่ใช่แล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ย เอาแล้วมีแล้วหมดด้วย มีมีหมดแล้วเหรอถามจริง โอ้โหโอเค งั้นเรามาเปิดไอ้ที่เป็นเศษแล้วกันนะอ่ะเปิดไม่ให้หมดนี่แหละ เออไม่แปลกใจเท่าไหร่ เออถ้าไม่เกลือสิจะแปลกใจโอ้โหชื่อ skin อะไรเนี่ยฟ้าหมอก โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็เหลือแต่ลูกแก้วที่ต้องเสียตังค์แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่าว่าสตาเดอร์จะเกลือหรือไม่ จะเกลือไหมสิบลูกแรกสิบลูกแรกเสียตังค์สิบลูกแรกเสียตังค์คนทองเลย skin ทอง skin ทองเย้ เสียงนอกจออะ คดีราตรีคืออะไรวะ
หล่อนนะอยู่ฝั่งเดียวอีนางราตรีใช่ไหมแหม ไหนอุ้ยสวยอะเสียงร้องนอกจอสวยมาก เอาจริงๆนะคิวสังเกตตั้งแต่ภาพโปสเตอร์แล้วอะว่า skin เนี้ย
นิกกี้ดูผัวมาก
โอ้นิกกี้ผัวจริงว่ะทุกคนอ่ะสวมใส่เครื่องแต่งกายไว้ก่อนเผื่อเอาไปรีวิวนะคะอาเก็บไว้ อ่าแล้วนอกนั้นก็อุ๊ยอะไรอะเป็นรูปโปรไฟล์นะคะความทรงจำตราตรึงใจของนักแต่งเพลงอุ้ยน่ารักอะสวยโอเคไป อ่า ต่อไปก็อ่ะเปิดเลยละกันนะคะจะได้ไม่ต้องเสียเวลา ที่เสียอย่างเดียวตอนนี้คือเสียตังคดีเที่ยงวัน <laughs> กูเลยยังชอบชื่อไอเดน <laughs> ชื่อแต่ละ skin คดีเที่ยงวันเที่ยงวันทันเหตุการณ์เหรอ แหมอะไรอีกอะผู้ชมลึกลับจ้ามีอีกไหมเหลืองซ่อนเร้น กับเหลืองบาติกเออมึงไปอยู่ด้วยกันนะไอสองตัวเนี้ยแหม มากันอย่างเหลืองเรียงกันเชียเรียงกันเจ แต่ขอสีเหลืองๆออกบ้างได้ไหม พี่จะออกแต่สีฟ้าไม่ได้อะไรอะนักวิจารณ์ที่เสียดแทง ครับครับครับ โอ้โห เปิดไปเท่าไหร่แล้ววะเนี่ยเปิดอีกสามสิบเจ็ดชิ้นจะได้รับไอเทมระดับ A ขึ้นไปอย่างแน่นอน จริงหรือไม่ใช่หรือหลอกจริงหรือไม่โอ้โหทองเถอะพี่ ทองกี่โมงอะไรอีกอะหุ่นยนต์พนักงานขายตั๋ว ขายตั๋วอะไร เหลืองคำสาป เหลืองซ่อนเร้นไอ้พวกเหลืองๆมึงมึงไปอยู่ด้วยกันเลยนะไม่ต้องโผล่มาแถวนี้ แหมเหลืองกันเก่ง โอ้ยนี่ไงเหลืองจริงเหลืองเยอะๆเลยอยากได้เหลืองเยอะๆอยากได้เหลืองเยอะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมาเร็วจังวะเรามาเบิ้ลเนี่ยนะประเด็นอะอุ้ยเสียดายอะ ทุกคน อะไรนะ skin จูดิธดังนกพิราบของนักปรุงน้ำหอมเฮ้ยเสียดายอะ ก็คือแบบถ้า skin ม่วงที่มันโผล่มามันไม่ใช่ของโอเปร่าแต่ว่าเป็นของพานหม่องนะ คือตอนเนี้ยเราแทบไม่ต้องเปิดเพิ่มเลยนะแต่ประเด็นคือดันออกโอเปร่าอีกรอบนึง เฮ้ยแต่ก็ถือว่าโชคดีนะรอบเนี้ยเออไวไวไวออกไวออกไวเออตอนนี้ขาดแค่พานหม่องเราคนเดียวแล้วค่ะเฮ้ยทำไมวันนี้ดวงดีแปลกๆวะ หรือว่าเราเติมเงินผ่านร้านพ่อมด Clever Pay มึงตัดเข้าโฆษณากันอย่างนี้ก็ได้เหรอเออตามนั้นแหละทุกคนอ่ะไปเดี๋ยวเราไปเปิดกันต่อกันเลยดีกว่านะคะทุกคนอ่ะสิบลูกต่อไป สิบลูกต่อไปสิบลูกโอ้โห มันบอกให้ไปพักบ้างนะเกมอ่ะมึงต้องพักบ้างนะเออไม่พักไม่ผ่อนน่ะถ้าไม่พักไม่ผ่อนตาจะฟ้าแบบคนนี้เลยนะฟ้าซิลิก้าแล้วก็ปูดออกมาแบบนี้ <laughs> พักบ้างนะเด๋อ เด๋อต้องพักก่อนอ้าวโหพักความเกลือนี่ก่อนคดีเที่ยงวันทันเหตุการณ์มาอย่างเพียบเลย อุ๊ยออกมาทีเถอะคุณลุงลุงหมู ถ้าลุงหมูไม่ออกมาหนูจะจับหมูของลุงไปทำบาร์บีคิวกินเข้าใจไหมคะ อ่ะ อ่าเขาอยากให้เราได้ภาพโปรไฟล์นะคะทุกคนอ่ะมาภาพโปรไฟล์หนึ่งอ่ะเปิดต่อไป อ่ะต่อไปอ่ะ มึง คนเรามันจะโชคดีแล้วก็กลับมาโชคร้ายขนาดนี้ไม่ได้นะ เธอจะทำให้ฉันเกลือขนาดนี้ไม่ได้นางไอเดนเอาหมูมาเอาหมูมาเอาหมูเอาหมูเย้ มาแล้ว skin อะไรวะดยุคเคราเขียว
คราวเขียวแบบใด
<laughs> เขียวแบบใดกูมองยังไงก็สีฟ้า แม่ง <laughs> กูขอลองละ เขียวก็เขียววะ เออรอบนี้โชคดีอะทุกคน My God ไม่น่าเชื่อ Amazing Jingle Bell คิวเปิดไปเท่าไหร่เองอุ้ยร้อยสิบสามฉบับก็ก็ก็ถือว่าเยอะอยู่นะเฮ้ยแต่ว่าเรามีลูกแก้วฟรีสิบลูกใช่ไหมก่อนหน้านี้เพราะฉะนั้นก็ ก็เหมือนเราเอ้ยลูกแก้วฟรีสิบลูกแล้วก็ลูกแก้วที่ค้างเติ่งอยู่แล้วสามลูกก็เหมือนเราเปิดแค่ร้อยลูกทุกคนแล้วก็ได้ของครบเลยเฮ้ยรอบนี้ถือว่าโชคดีมากกว่าปกติเพราะปกติจะเกลือมาก สองร้อยลูกเป็นอย่างต่ำ เฮ้ย Amazing อ่ะ โอ้ยทุกคนหมดเวรหมดกรรมแล้วสำหรับเดือนนี้นะคะไอเดียนกูขอร้องนะ รอบหน้าอย่าให้ได้เกิดได้เด๋อได้เจออะไรอย่างนี้อีกเลยนะมึงจะเข้ามาเดือนเดียวสามตู้ไม่ได้นี่ถ้าเกิดว่าคิวไม่มี Clever Pay นะคะทุกคนป่านนี้คิวก็คงไม่มีตังค์เติมเยอะขนาดนี้นะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะไปใช้โค้ดของสตาร์เดอกันเยอะๆ
เขาจะได้มาทุกเดือน
อ่ะไหนๆก็เปิดกาชาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราไปเอา skin ของน้ำหอมมาเดินเล่นดีกว่านะคะเดี๋ยวรีวิวเนี่ยคิวอาจจะลงสักสัปดาห์หน้านะคะทุกคนเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยก็ลงวันเสาร์ไปแล้วเนาะ อ่าเพราะฉะนั้นน้ำหอมอยู่ไหนวะ ว้ายจุดินนกพิราบ เฮ้ยน่ารักอ่ะมองจากข้างหลังน่ารักมากเลยแต่หันหน้ามาก็น่ารักนะเฮ้ยแต่เอาจริงๆไหมถ้าไอคิวพูดจริงๆนะ skin เนี้ยไม่เหมือนน้ำหอมเลยอืมถ้าบอกว่าเป็นคนขายของเล่นคิวก็เชื่อ skin เนี้ย มันเหมือนมันเหมือนคนขายของเล่นอ่ะพวกธีมชุดแบบลายชุดอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆกันนะคะแต่ว่ามันเป็นของรันจวนก็ก็ก็สวยอยู่นะ อ่าดีไม่ดีคิวอาจจะเอาไปรีวิวในโหมดทารอตนะคะแต่ว่าดูก่อนนะถ้าคนแก่เขาชวนคิวไปโหมดอื่นคิวก็อาจจะไปโหมดอื่นนะคะโอเคค่ะขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะทุกคนคือมันมันมันได้ไวมากเลยทุกคนขอขอให้ทุกคนที่ใช้โค้ดสตาร์เดอไม่เกลือเหมือนกันนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ